สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสบดี โดยดาวโจนส์ดิ่งหลุดจากระดับ สามหมื่น จุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกสี่ เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะเข้าสู่สภาวะถดถอย หลังจากธนาคารกลางทั่วโลกได้พากันปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ซึ่งรวมถึงธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์และอังกฤษ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปิดลบ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ธนาคารกลางอังกฤษหรือ บี โอ อี ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า สิบสาม ปี ขณะที่ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการขึ้นครั้งแรกในรอบกว่า สิบห้า ปี นอกจากนี้ธนาคารกลางฮังการี บราซิล ไต้หวัน ฮ่องกง และอาร์เจนตินา ต่างก็ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่นกัน ตลาดยังถูกกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ของสหรัฐ โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่าตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านดิ่งลง สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม สู่ระดับ หนึ่งจุดห้าสี่เก้า ล้านยูนิต ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองห้าหกสี่ โดยได้รับผลกระทบจากการพุ่งขึ้นของราคาวัสดุก่อสร้าง และปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐสาขาฟิลาเดลเฟีย เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติก ดิ่งลงสู่ระดับลบ สามจุดสาม ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สาม หลังจากแตะระดับบวก สองจุดหก ในเดือนพฤษภาคม ทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปปิดร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า สิบหก เดือนในวันพฤหัสที่ผ่านมา หลังการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอังกฤษและสวิตเซอร์แลนด์ ทำให้เกิดความวิตกครั้งใหม่เกี่ยวกับผลกระทบของเงินเฟ้อที่มีต่อเศรษฐกิจโลก โดยดัชนียูโรสต็อกหกร้อยปิดลบ สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนปิดลบ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดลบ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวแบบผสมผสาน เนื่องจากรายงานว่าราคาบ้านในจีนร่วงลงติดต่อกันยาวนานถึง ห้า เดือน ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนยังไม่ฟื้นตัว และขานรับผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งลงมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดไว้ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิกเกอิปิดบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิดลบ สองจุดศูนย์ สี่เปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ปิดบวก หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ทำให้นักลงทุนปิดรับความเสี่ยงโดยเทขายหุ้น และเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นอกจากนี้การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังคงเป็นปัจจัยสนับสนุนตลาด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวก หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากข่าวสหรัฐคว่ำบาตรอิหร่านรอบใหม่ รวมทั้งคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกยังคงเผชิญภาวะตึงตัว สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุน โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip ซื้อเมื่อราคาปรับตัวลดลงมา ตลาดหุ้นทั่วโลกน่าจะปรับตัวลดลงจากแรงขายลดความเสี่ยง ก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี หลังจากเงินเฟ้อพุ่งสูงอีกครั้ง ในกองทุนเปิด Principal G Brand กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว กองทุนเปิด Principal ซี เอส Tech A และกองทุนเปิด ยู โอ บี เอส เจ เอส เอ็ม และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ